กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดจันทบุรีกันค่ะ โดยกรมการพัฒนาชุมชนเขามีการสนับสนุนส่งเสริมเกษตรกรในที่นี้นะคะ ให้มีการปลูกพืชผสมผสานเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร แต่ว่าเขาดำเนินการอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงของจับกระแสเกษตรเลยค่ะ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็มุ่งให้เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับก็เราก็ดำเนินการเรื่องนี้นะครับมาทุกพื้นที่นะครับแล้วยิ่งในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็ได้มีการ ปวดหมู่บ้านเข้มแข็งนะฮะก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่เราได้มอบรางวัลนี้ให้กับหมู่บ้านที่เข้มแข็งทุกปีนะครับในวัน ซี ดี Day ก็คือวันของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับและปีนี้นะครับก็จะเป็นปีที่เราต่อยอดจากปีที่ผ่านมาเราก็มีโครงการตำบลเข้มแข็งนะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็เพื่อที่จะขยายวงกว้างจากหมู่บ้านเพื่อให้เป็นตำบลนะครับเพราะในตำบลตำบลหนึ่งก็จะมีหลายหมู่บ้านเมื่อตำบลนั้นมีความเข้มแข็งเนี่ยก็ทำให้ พี่น้องนะครับก็สามารถจะมีอาชีพมีรายได้นะครับและพึ่งพาตนเองได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ถ้าเขาบอกว่าถ้าตำบลเข้มแข็งเนี่ย อำเภอก็จะเข้มแข็ง อำเภอเข้มแข็งจังหวัดก็จะเข้มแข็งจังหวัดเข้มแข็ง ประเทศชาติเราเนี่ยก็จะเข้มแข็งด้วย
และในวันนี้กรมการพัฒนาชุมชนพามาภาคตะวันออก ที่ตำบลรำพัน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี อยู่ในเขตการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลรำพัน มี เก้าสิบ หมู่บ้าน จำนวนประชากร สี่ร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบสอง ไร่ มีพื้นที่สาธารณะจำนวน สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า ไร่ อาชีพหลักส่วนใหญ่ทำสวนผลไม้ซึ่งผู้คนในตำบลรำพันได้มีการเรียนรู้ การมีส่วนร่วม เป็นศูนย์รวมจิตใจ และได้ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านและตำบลไปสู่ความเข้มแข็ง จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติ โดยการทำสิ่งที่ครอบครัวต้องกินต้องใช้ทุกวันก่อนภายในครัวเรือน เช่น ด้านอาหาร ปลูกผักสวนครัว ทำนา เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ ปลูกพืชสมุนไพร การคัดแยกขยะการทำปุ๋ยหมัก การเก็บเมล็ดพันธุ์ผักไว้ใช้ในการปลูกครั้งต่อไป ให้มีอาหารเพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณค่าทางโภชนาการ เหลือจากการบริโภค ก็สามารถนำไปแบ่งปันหรือจำหน่ายได้ เป็นการพัฒนาอาชีพ และผลผลิตได้อย่างยั่งยืน
เราก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีปีห้าแปด ปีห้าแปดมาแล้วนะฮะว่าเราจะทำอย่างนี้ก็ปรึกษาประชาชนในพื้นที่ว่าเออเราจะทำนะแต่อันนี้เป็นถึงถึงเป็นส่วนตัวแต่เราจะทำเป็นแบบให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับในพื้นที่ตรงนี้เราแบ่งพื้นที่ทั้งหมดตามสัดส่วนคือน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเป็นโคกทำสวนอีก สามสิบ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่อยู่อาศัยเรามีระบบใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ในการลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ลดต้นทุนในการลดน้ำหรือในการเติมน้ำใส่ไปในนาเราทำคลองไส้ไก่ซึ่งสามารถกักเก็บน้ำได้ได้ตามหลักการของโคกหนองนานะครับแล้วก็นาตรงนี้เราสามารถทำได้ปีละสามครั้งนะครับน้ำที่ บรรจุในในพื้นที่ประมาณ สามพัน กว่าลูก สามพัน กว่าลูกบาศก์เมตรเราใช้ในฤดูแล้งไม่ไม่ต้องมีการเติมจากจากตรงไหนมาเลยนะครับคือหลักการของพระองค์ท่านการคำนวณน้ำให้พอกับการใช้ได้ผลจริงๆเราจึงมารณรงค์ในหมู่บ้านในชุมชนเกษตรกรในพื้นที่บ้านเราอะถ้าใครจะทำสวนผลไม้ ซึ่งเป็นต้นทุนหลักคือต้นทุนน้ำเราเน้น ทุกครัวเรือนว่าก่อนจะทำสวนก็ขอให้ขุดสระก่อนเพื่อเบื้องต้นเราต้องมีน้ำใช้เองส่วนน้ำขาดในฤดูช่วงเดือนสามหรือเดือนมีนาไปแล้วเรามีกลุ่มผู้ใช้น้ำที่แล่นผ่านหมู่บ้านทั้งหมดยี่สิบกว่ากิโลเมตรสี่เครื่องดูดน้ำเราเราจะใช้บริหารจัดการโดยใช้หลักของพระองค์ท่านในเรื่องการจัดการบริหาร โดยยึดหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและพึ่งตนเองได้ครับ
ชาวบ้านที่อยู่บริเวณตรงนี้ก็สามารถที่ไปเรียนรู้ที่ศูนย์ที่ยางตอกทอยตรงนี้ที่ทางศูนย์คุ้งกระเบนมาตั้งในพื้นที่หนึ่งร้อยไร่อะเข้าไปเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะมาปรับมาใช้ในพื้นที่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าทางพื้นที่ยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรตรงนี้ก็สามารถที่จะไปปรึกษานะคะที่ศูนย์คุ้งกระเบนได้ถ้าเกิดว่าข้างนอกที่สนใจจะมาเรียนรู้เนี่ยการที่ชาวบ้านสามารถที่จะดำรงชีวิตอย่างไรที่ให้เกิดความพอเพียงนะคะการรวมตัวกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำที่นี่นะคะมีการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ครัวเรือนจนไปถึงภาพรวมของตำบลเลยตรงนี้นะคะสามารถที่จะแบ่งปันน้ำตรงนี้ให้กับคนในพื้นที่ได้โดยที่ไม่ขาดแคลนและเขากล้าการันตีว่าพื้นที่ของเขาสามารถมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีที่สามารถไปเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการน้ำที่นี่ได้นะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการแปรรูปผลผลิตนะคะการแปรรูปผลผลิตที่นี่เขาก็นำวัตถุดิบเช่นมังคุดนะคะมาแปรรูปมาเพิ่มมูลค่าได้ตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะ
การปลูกพืชหมุนเวียนนะคะที่เป็นการผสมผสานโอ้โหทำให้เราสามารถที่จะมีอาหารเนี่ยกินทุกวันนะคะเหลือจะกินก็สามารถขายได้ด้วยค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณทางช่อง ห้า เอช ดี กดหมายเลข ห้า ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ